การแปลเป็นภาษาไทย วันที่ 23 ธันวาคม 2565 เจ้าหน้าที่ตำรวจชื่ออาเซอร์ ได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 911 จากชายคนหนึ่งที่อยู่ในสภาพตื่นตระหนกรายงานว่า เขาพบร่างไร้วิญญาณของเพื่อนสนิทในป่าเล็กแจ็คสันเจ้าหน้าที่อาเซอร์ พร้อมด้วยทีมกู้ภัยกลุ่มแรกรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุที่นั่นพวกเขาได้พบกับเจมี่ผู้แจ้งเหตุ 911 และเพื่อนของเขาโรเบิร์ต ซึ่งทั้งคู่ต้องการพาเจ้าหน้าที่ไปดูจุดที่พบศพด้วยสถานการณ์ที่ร้ายแรงเจ้าหน้าที่อาเซอร์ ตัดสินใจตามโรเบิร์ตเข้าไปในป่าแม้ว่าจะต้องไปคนเดียว การสื่อสารทางวิทยุของเจ้าหน้าที่ 389 ส่งมาพบศพแล้วอยู่ห่างจากจุดนี้ ประมาณ 50 หลาบนเส้นทาง ขอยานพาหนะเพิ่มเติมที่ตำแหน่งของฉัน เจ้าหน้าที่ไม่รู้ว่าร่างไร้วิญญาณที่อยู่ตรงหน้าถูกทรมานมาหลายชั่วโมง โดยชายโรคจิตที่ซ่อนตัวอยู่ในป่านี้ การตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปในป่าเขาพบว่าเจมี่พูดความจริงมีร่างของเจมส์ลีเดนเดกเกอร์ห่ออยู่ในผ้าใบกันน้ำร่างเปลือยกายอยู่ในแอ่งเลือดมีรอยบาด และรอยขีดข่วนทั่วร่างเจ้าหน้าที่สั่งให้เจมี่ถอยกลับ และเริ่มตรวจสอบเพิ่มเติมทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงที่น่าสะพรึงกลัว ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรืออะไร แต่มีอะไรเคลื่อนไหวทางทิศตะวันออกของตำแหน่งฉันในป่าเสียงเหมือนมันกำลังมาทางนี้ โชคดีที่หน่วยสนับสนุนมาถึงทันเวลา ทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกโล่งใจจากสิ่งที่อาจซ่อนอยู่ในป่า การค้นพบหลักฐาน มีมีดวางอยู่ข้างศพไม่มีคราบเลือดบนมีด พบเต็นท์และค่ายพักแรมในบริเวณนั้น มีคนหนึ่งที่อาศัยในค่ายนี้ยังไม่พบตัว เสื้อผ้าที่อาจเป็นของผู้ตายถูกพบใกล้กองไฟ ทีมแพทย์ที่ตรวจร่างกายพบว่าเจมส์เสียชีวิตด้วยวิธีที่โหดร้าย การถูกตีที่ศีรษะ การรัดคอ และที่น่าสะเตือนใจกว่านั้นคือพบน้ำมันเบนซินในปอด และกระเพาะอาหารของเขานักสืบสงสัยว่าทำไมผู้ตายถึงมีน้ำมันเบนซินอยู่ในร่างกาย หลักฐานเพิ่มเติม รอยเลือดกระจายบนผ้าใบกันน้ำ ร่างกายถูกเคลื่อนย้ายหลังเสียชีวิต พบใบไม้ยัดอยู่ในร่างกาย กลิ่นน้ำมันเบนซินรุนแรงที่แขนและขา เจ้าหน้าที่สรุปว่านี่คือคดีฆาตกรรมที่วางแผนไว้ และผู้ตายน่าจะถูกทรมานเป็นเวลาหลายชั่วโมง การสอบปากคำพยาน เจมี่ผู้แจ้งเหตุ 911 ให้ข้อมูลสำคัญว่าดัสตี้แมคโดนัลเป็นผู้ต้องสงสัยเขาเล่าว่า เมื่อเช้าวันนั้นดัสตี้ได้โจมตีชายชื่อริกด้วยขวาน และข่มขู่เขาเจ้าหน้าที่เคยได้รับแจ้งเหตุนี้ แต่ไม่พบตัวดัสตี้ในตอนนั้นพยานหลายคนยืนยันว่าดัสตี้เป็นผู้ต้องสงสัยหลัก การตามหาตัวผู้ต้องสงสัย เจ้าหน้าที่เริ่มค้นหาดัสตี้และสอบปากคำเจมี่ และโรเบิร์ตเพิ่มเติมเพื่อสร้างไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ เช้าวันนั้นริกแจ้ง 911 ว่าดัสตี้ใช้มีดแมเชเต้ทำลายเต็นท์ของเขาและข่มขู่ บ่ายวันนั้นดัสตี้พบเจมส์และพยานได้ยินเสียงทะเลาะกัน เมื่อเจมี่และโรเบิร์ตกลับไปตรวจสอบพวกเขาพบผ้าใบกันน้ำคลุมร่างของเจมส์ การจับกลุ่ม เจ้าหน้าที่ทราบที่อยู่ของดัสตี้ และบุกเข้าจับกุมที่บ้านของเขาดัสตี้ มีพฤติกรรมแปลกประหลาดอ้างว่าเจมพยายามจุดไฟเผาเขา และบอกว่าเจ้าหน้าที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น การสอบสวน ในการสอบปากคำดัสตี้แสดงพฤติกรรมที่สับสน และเพ้อเจ้อเขาอ้างว่าเขาเป็นนกฮูก และอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังตลอดเวลาคำพูดของเขาคลุมเครือ แต่ดูเหมือนเขาจะยอมรับว่าเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม โดยไม่รู้ตัวถึงความร้ายแรงของการกระทำของเขาเขายังถามนักสืบว่าเขาจะได้กลับบ้านหรือไม่ รายงานชันสูตร เจมส์ถูกทรมานอย่างโหดร้าย มีรอยตีที่ศีรษะ รอยฟกช้ำ กระดูกหักที่ใบหน้า จมูก หู และปาก ดวงตาเสียหายหนัก ฟันหักหลายซี่ มีรอยรัดที่คอ กระดูกไฮออยหัก ซี่โครงหักหลายซี่ มีเลือดออกในช่องอกและช่องท้อง พบน้ำมันเบนซินที่ผิวหนัง ปอด และกระเพาะอาหาร การตั้งข้อหา ดัสตี้ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดยเจตนา และถูกคุมขังที่ศูนย์กักกันลียองเคาน์ตี้คดีของเขายังอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดี หมายเหตุเพิ่มเติม เจมี่เล่าถึงพฤติกรรมของดัสตี้ว่า เขามักเสนอให้คนไร้บ้านใช้ห้องน้ำและซักผ้าที่บ้านของเขา แต่พฤติกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการควบคุม และข่มขู่ชุมชนคนไร้บ้านดัสตี้มีประวัติพฤติกรรมรุนแรง และหวาดระแวงซึ่งอาจนำไปสู่การฆาตกรรมครั้งนี้